Term สั้นๆที่เข้าใจง่ายนะคะ แบงค์ที่เราไปเนี่ยการทบทวนรายการยา การตรวจน้ำเม็ดยา หรือการตรวจเช็คสภาพยาต่างๆนะคะ ก็เราจะสามารถจัดอยู่รวมอยู่ในหัวข้อของ Med Review ได้เลยนะคะ ใช้คำย่อๆเนาะค่ะ ถัดมาจะเป็นการปรึกษาผู้ป่วยหรือการผู้ดูแลนะคะ เช่น การซักถามเขาว่าเขาเป็นยังไงแก้ไขอย่างนี้ได้ไหมถ้าทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ยังไงดีเนาะอันเนี้ยอาจจะใช้คำว่า counseling นะคะ เราก็สามารถเขียนสั้นว่า counseling patient หรือว่า caregiver นะคะ ค่ะ3ก็คือการให้ความรู้ผู้ป่วยนะคะ ในเรื่องของการให้ความรู้เนี่ย เราสามารถให้ความรู้ได้ทั้งผู้ป่วย แล้วก็ผู้ดูแลนะคะ การเขียนอาจจะใช้คำว่า patient education หรือว่า caregiver education นะคะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของการติดตามผู้ป่วยนะคะ การติดตามผู้ป่วยเนี่ยสามารถเราอาจจะเขียนใน visit 2 3 4 เป็นต้นไปนะคะ ในเรื่องนี้ก็คือการติดตามผู้ป่วยในปัญหาต่างๆ ที่เราเจอใน visit ครั้งก่อนหน้านะคะ เช่นในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะ ติดตามไลฟ์สไตล์เขาติดตาม clinical symptom ของเขา หรือว่าติดตาม DRP ที่เกิดขึ้นกับเขานะคะ ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยได้รับการแก้ไขแล้วยังและเกิดผลยังไงนะคะ สุดท้ายก็คือการส่งต่อผู้ป่วยนะคะ ในกรณีการส่งต่อนะคะ ให้ระบุนิดนึงว่าส่งต่อไปที่ไหนนะคะ หลักการเขียนก็คือเขียนคำว่า refer to จุดๆๆสถานพยาบาลอะไรนะคะ ด้วยสาเหตุอะไรนะคะ เพื่อคนที่จะมาทำงานต่อเนี่ยเขาจะได้รู้ว่า อ๋อ คนนี้นะส่งต่อไปแล้วที่นี่ด้วยสาเหตุนี้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ถามว่า เออคุณลุงไปตาม refer หรือยังผลการ refer เป็นยังไงค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอย่างที่ คุณหมิงได้พูดไปนะครับว่าการลงในส่วนของ action เนี่ยอย่างข้อนี้นะครับ ข้อที่ 1 ก็ลงไปสั้นๆว่าเราได้ไปทบทวนรายการยาก็คือให้ใช้คำย่อ technical term ว่า med review นะครับ แล้วก็ 2 การที่ให้ไปให้คำให้การศึกษาเรื่องยาเรื่องโรคต่างๆเนี่ยก็จะเป็น patient education นะครับ อันนี้ให้ความรู้กับตัวผู้ป่วยโดยตรงนะครับ ส่วน ปรึกษาเรื่องการใช้ยา แนะนำวิธีการใช้ยาที่ถูกต้องก็จะเป็น counseling patient นะครับ แล้วก็ 4 นะครับก็จะเป็น ถ้ามีการได้มีการส่งต่อนะครับ ก็จะเป็น refer patient นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ refer patient to Rama Hospital นะครับ ด้วยอาการคือ peripheral retinopathy นะครับ แล้วก็ อาจจะมีเกิด ADR เป็น enalapril นะครับ เกิด ไอแห้งๆเนาะ
ต่อมานะคะก็จะพูดในส่วนของ RCP 2 นะคะหรือว่าในช่องด้านขวามือนะคะ ก็คือการวางแผนติดตามผู้ป่วยสำหรับการเยี่ยมบ้านครั้งต่อไปนะคะ ในหน้านี้จะมีประโยชน์มากสำหรับเภสัชกรที่จะไปเยี่ยมบ้าน ค่ะในครั้งต่อไปเพื่อที่ว่าเขาจะได้มารีวิวในหน้านี้ได้เลยนะคะ ว่าคนเนี้ยมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราจะต้องติดตามแก้ไขปัญหาอะไรของเขาบ้างนะคะ การเขียนก็เหมือนกันนะคะ ระบุเป็น technical term สั้นๆที่เข้าใจง่ายนะคะ โดยหลักการเนี่ยก็คือมีอะไร
ครับเสริมนิดนึงนะครับว่าตรง RCP 2เนี่ยก็คืออาจจะไม่ใช่เภสัชคนเดิมมานะครับ อาจจะเป็นเภสัชคนใหม่ที่มาทำต่อจากคนที่แล้วเนาะก็อยากให้ลงรายละเอียดให้แบบครบถ้วนหน่อยนะครับว่า follow up ติดตามเรื่องอะไรบ้างเนาะแล้วคนที่มาตามทีหลังเนี่ยจะได้ถามเป็นหัวข้อหัวข้อจะได้เข้าใจง่ายๆกันด้วยนะครับ คนไข้จะได้ไม่เกิดความสับสนว่า เอ๊ะทำไม มันไม่ได้คุยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวคนไข้จะสับสนนะครับว่ามาจากทีมเดียวกันหรือเปล่าเนาะ
ใช่เดี๋ยวคนไข้ก็จะปิดกั้นเรานะคะ ทีนี้การเขียนเนี่ยเทคนิคง่ายๆก็คือเขียนให้เขียนล้อตามในส่วนของ RCP 1 ด้านซ้ายมือนะคะ แต่ว่าหากมีอะไรที่เพิ่มเติมที่เราไม่ได้เขียนในนี้ เช่นบางสิ่งที่เรา aware ไว้นะคะ แต่เราไม่ได้จัดว่ามันเป็นปัญหาเนี่ย เราก็สามารถเขียนในช่องของ follow up ได้นะคะ เช่นการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะมองว่ามันยังไม่เป็นปัญหาคนไข้ยังได้ผลดี แล้วจำเป็นต้องใช้ยานี้อยู่ แล้วก็อาจจะ aware ไว้นะคะ หรือว่าติดตามในเรื่องของ blood pressure หรือว่า blood sugar นะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็บางสิ่งไหนที่เราขาดตก หรือว่าลืมถามผู้ป่วยในหน้าแรกๆใน
Visit ก่อน
visit แรกเนี่ย เราก็สามารถเขียนในช่อง plan นี้ได้เพื่อที่เขาจะได้รู้ไงว่าเราขาดอะไรบ้างนะคะ
อันนี้ตัวอย่างนะครับก็จะเป็น ดูสังเกตที่ตรงสีแดงนะครับ ก็คือจะเป็น follow up โอเค อันนี้ นะครับก็จะเป็น follow up ล้อตามจาก RCP 1 นะครับ แต่อันนี้เราขอขึ้นมาก่อนว่าเรื่อง follow up ผลการ refer เนี่ย มันสำคัญที่สุดเพราะว่าเราได้ทำการ refer เนาะแสดงว่าเขาต้องมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาแล้วต้องติดตามนะครับ เรื่องการ refer เลยจะให้ขึ้นมาเป็นหัวข้อแรกที่สุดนะครับ จะได้เห็นก่อนเลยเนาะจะได้ถามคนไข้ได้ แล้วก็หัวข้อที่ 2 จะเป็นเรื่อง clinical symptom นะครับ ก็ล้อตามของ RCP 1 สังเกตว่าจะมีเรื่อง peripheral retinopathy เราก็ยกขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็เรื่อง lifestyle นะครับ lifestyle คนไข้ RCP 1 มีเรื่อง uncontrolled diet กับ smoking เราก็ยกขึ้นมา ดูว่าครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นนะฮะ แล้วก็มาเรื่อง compliance ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่อง ล้อตาม RCP 1 ก็จะเป็นเรื่อง metformin กินไม่ตรงตามแพทย์สั่งเนาะ ลงรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ADR ที่เกิดก็ให้follow up ไปด้วยนะครับ
ถัดมาจะเป็นในเรื่องของ result นะคะ หรือว่าผลของการแก้ไขปัญหานะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราจะสามารถเขียนได้ในการที่เราไป visit 2 3 4 แล้วเป็นต้นไปนะคะ อันนี้ก็คือผลของการแก้ปัญหาจากครั้งแรกนะคะ ว่าปัญหาที่เจอตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมีอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะคะ แล้วปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยหลังจากที่เราไปดูแลเขาแล้วใน visit 2เนี่ยเขายังเกิดปัญหาเดิมอยู่ไหมนะคะ ถ้า ปัญหาโดยที่ถ้าปัญหานั้นได้รับการแก้ไขแล้ว แล้วเขาปฏิบัติตามทุกอย่างดีขึ้น เราอาจจะใช้คำสั้นๆว่า good นะคะแต่ถ้าปัญหานั้นไม่ได้รับการแก้ไขหรือยังเหมือนเดิมนะคะ ผลการติดตามไม่เปลี่ยนแปลง เราจะใช้คำว่า no change นะคะ แต่ถ้าปัญหานั้น ผลการติดตามต่างๆ ในปัญหานั้นแย่ลง อาการต่างๆที่เขาเคยเป็นในครั้งที่แล้วเราไป visit 2แล้วทุกอย่างมันแย่ลง เราจะใช้คำว่า poor นะคะคำพวกนี้จะเป็นคำ technical term สั้นๆที่เข้าใจง่ายเหมือนกันค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างในการลง result นะครับ ก็จะเป็นสังเกตว่าจะเป็นการติดตามครั้งที่2แล้วเนาะ result นี่ก็คือจะเทียบกับ visit ที่1นะครับ อย่างอันนี้ตัวอย่างนะครับไลฟ์สไตล์คนไข้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เขายัง uncontrolled diet เหมือนเดิม ก็ให้เขียนว่า no change นะครับ แล้วก็ clinical symptom คนไข้มีอาการเป็น uncontrolled hypertension มา visit 2เราสังเกตเห็นแล้วว่าเราได้ทำการตรวจวัดแล้วด้วยนะว่า ความดันเขาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้ว เราก็จะใส่เป็นว่า good นะครับ แล้วก็ตรง DRP ตรงไหนก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงจาก visit ที่1นะครับ เราก็จะใส่ผลของ ที่เราติดตามไปด้วยนะครับ ว่าเป็น good poor หรือ no change นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเยอะ
กิดกดตรงไหน ตรงเนี้ยเหรอ
โอเคไหม
หืม
โอเคไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมมันไม่มีคนแล้วมันเป็นแปลกๆไหม
ตลกดี